ได้เจอน้องอ่ะ
โอ้ย complete จะบอกว่า เราจะบอกว่า
ไม่หันมายิ้มด้วยอ่ะ
ในรอบกี่เดือนวะ ตั้งแต่มีนาป่ะ นั่นแหละตั้งแต่อันเนี้ยเราอยากได้เจอหน้าน้องวินน้องวินเปิดแมสแล้วก็ปรบมือให้แฟนคลับจ้ะ
โอ้ยพี่ไม้อะอยากร้องไห้
ได้เจอแล้วนะ
ได้เจอทำไมต้องคืน พี่เห็นเห็นหนูยืนข้างหน้าสุดใช่ไหม
เห็น
เฮ้ย
คือ
หล่อมาก เหนื่อยมากหล่อมาก
พี่มาก
กี่ชั่วโมงวะ
โหตั้งแต่บ่ายสองครึ่ง
สิบเอ็ด อุ้ยสิบเอ็ดชั่วโมง โอ้ยสิบเอ็ดชั่วโมงอ้า สิบเอ็ดชั่วโมงมีความสุขจังเลย น่าสุดน้องหันมาบ๊ายบายด้วย เหนื่อย
คุ้ม
ทุกคนเหนื่อย
เหนื่อยแต่ก็
พี่ พี่กระโดดวิ่งขึ้นมาเดี๋ยวนะ เออพี่เดชพี่อ้อมได้เจอน้องวินเนาะ
น้องคือตอนที่น้องขึ้นรถอะแวบเดียวนะที่เจอแต่ว่าน้องก็ขึ้นรถไปแล้วน้องใส่แมสแต่ว่าจังหวะที่น้องอะจะออกไปอะขับรถออกไปน้องน้องฟัง
เอ้ย น้องว่ะนอน
เออ น้องผ่านน้องแฟนคลับอะน้องเปิดแมสในรถแล้วน้องก็แบบออกมา
โอ้ย
bye bye อะแล้วเราอัดคลิปไม่ทันเราอัดคลิปไม่ทันเราก็ไม่นึกว่า
โอ้ยขอโทษคาดเบล โอ้ย ไม่เป็นไรเราขอให้เราได้ดูเราได้เห็นน้องเราก็ดีแล้วไม่ต้องไม่ต้องอัดคลิปหรอก
เออ ตอนนั้นอะเรา เราจะร้องไห้ คือเราบอกว่าเฮ้ย
หนูสั่นหมดเลยหนูหายใจไม่ออกเลยอ่ะฉันแบบ
กี่ กี่เดือนอะที่ไม่ได้เจอน้องแล้วก็ไปงานที่แบบว่าแบบ
เรา fail มาหลายงานแล้วเนาะเรา fail ปีนี้ยังบอกเลยว่าปีนี้เรา fail มากแล้วเราก็ไม่คิดว่าน้องจะอยู่ดึกจนถึงแบบ
เฮ้ยเอาเอาเอาบัตรจอดรถ
ห้าทุ่มอ่ะ มือสั่นทุกคนพี่อ้อมมือสั่นแล้วพี่ก็มือสั่นด้วยอ่ะ
สั่น มือสั่น
โอ้ย โอ้ยใจสั่นจริงๆนะเนี่ย
ใจสั่นใจสั่นใจสั่น
ดีใจมากเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
complete ละ
complete complete โอ้ยคุ้มตะกี้ยังจะร้องไห้กันอยู่เลยแล้วมากันทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องรถเราออกไม่ได้อีกไง
โอ้ยหนูดีใจ ร้องไห้ได้ไหม
โอ้ คือแบบ complete จริงวันเนี้ยคือเจอพอน้องวินจังหวะกระจกน้องวินเปิดกระจกแล้วเจอหน้าน้องอ่ะคือแบบ ยังคุยกับน้องที่ยืนข้างๆว่าเฮ้ยเห็นน้องใช่ไหมบอกอย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่ในใจตอนนั้นคืออะไรรู้ป่ะ
อะไร
ฉันว่าอ้าวกูเคยบอกว่าถ้าเจอไปจะซื้อไอโฟน
เออพี่อ้อมต้องซื้อไอโฟนว่ะ ทุกคน งานเข้าพี่อ้อมแล้ว
อ๋อจริงแล้วตอนนั้น
เธอต้องอุดหนุนทูด้วยทูไอโฟนซื้อต้องซื้อของลูกฉันต้องซื้อของป่าบ้านชีเท่านั้น
แล้วตอนนั้น ตอนนั้นใน
ทุกคนฉันขายของให้ลูกได้อีกแล้ว
โอ้ย
มองหน้าไว้ พี่อ้อมพูดว่าอะไร
ฉันน้ำตาจะไหลฉันเห็นหน้าน้องวินแล้วฉันก็นึกในใจพอเห็นหน้าน้องวินเสร็จแล้วก็แบบเดี๋ยวพี่ไบร์ทลงมาแน่นอนเลยเพราะว่าแม่อีกำลังเคลียร์ทางปุ๊บในใจคิดแบบอ้าวชิบหายกูพูดว่าถ้าเกิดเจอน้องกูจะซื้อไอโฟนนี้ว่างวันนี้
สะใจว่ะฉันขายของให้ลูกฉันได้อีกแล้ว
โอ้ยมือสั่นเปล่าเสียตังค์
โอ้ยตายแล้วเจอเจอ
อุ้ยน้ำตาจะไหลแต่พี่เห็นพี่ไบร์ทแบบ
เจอละสี่หมื่น
เห็นพี่ไบร์ทมันนี่มา
แต่เขาไปขึ้นรถฝั่งพี่อ้อมนะแต่หนูได้รับน้องหน้าลิฟต์อุ้ยดีใจอ่ะทุกคน่
ใช่ใช่ใช่ ใช
มาขอเป็นเข้าเรื่องเข้าราวหน่อยหลังจากที่เรากรี๊ดไปเสียสติไปแล้วเนาะ
เรา
เรื่องมันมีอยู่ว่านี่เฮ้ยบ้าจริงใครว่าเล่าจากปลายมาต้น
ไม่จะเอา
วันพี่แอร์กับพี่อ้อมมางานเอ่ออะไรนะจี
จี เอ็ม เอ็มทีวี
เอ็ม เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบสอง
ใช่
เอ่อตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับเนาะเรามาหาพี่ไบร์ทกับน้องวิน
เวลา ห้าทุ่มครึ่ง
ตอนนี้ห้าทุ่มสามสิบหกตอนที่เราพูดเนี่ยนะเรามา
โอ้น้องกลับดึกเหมือนกัน
ใช่น้องกลับดึกเนี่ยเราเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมน้องถึงบอกว่าน้องเออ
น้องน้องมาตั้งแต่บ่ายสาม
เราสองคนมาบ่ายสองครึ่งแต่น้องอะมาบ่ายสาม
บ่ายสามนิดๆ
นิดๆอืมแล้วมีคนอ่ะได้เห็นน้องแวบเดียวจริงๆนะตรงลานจอดรถเราก็เลยเออมารอน้องที่ลานจอดรถเพราะว่าวันนี้ทั้งวันอ่ะเราค่อนข้างจะ
ตรงลานจอดรถ
fail เนาะ fail ก็คือ
fail fail
เราไม่ได้เจอน้องเลยเพราะน้องไม่ได้เดินผ่าน
เราก็คิดว่าน้องจะไปชั้นที่แบบเขา swap
เออแต่วันนี้โอ๊ยพูดแล้วใจยังสั่นแบบอยากจะร้องไห้มากเลยก่อน
ที่แรกตอนนั้น อือฮะ
พี่อ้อมอ่ะเป็นผู้โชคดีลงทะเบียนทันนะทุกคนพี่อ้อมคือลงทะเบียนทันเอ่อลงทะเบียนที่จะได้เข้างานอ่ะเนาะทันแต่ว่ายังไงไม่รู้
ตอนประกาศชื่อออกมาไม่มีก็อาจจะแปลว่าเขาเขาน่าจะ
ไม่ติดอยู่ในสองร้อยคน
random คนที่ลงทันหนึ่งในสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถูกกติกาเอออันนั้นแหละ
อืม เราก็ถูกกติกาทุกอย่างแต่อาจจะสองสองสองร้อยจุดศูนย์ศูนย์อะไรของเขาอะนะแต่ก็ไม่ได้เข้าแต่เราก็มาเนาะ
ช้า อื ม ไม่เป็นไร
เราก็มาเพราะว่าเราตั้งใจที่อยากจะเจอน้องแค่แวบเดียวตามที่เราเห็นตะกี้นี่แหละ
เจอน้อง นิดเดียวนิดเดียว
อันนี้คือในโอ้ยเสียงสั่นในปีนี้เนาะ
ใน
บอกก่อนในปีนี้
ไม่ปีนี้เราเจอดัชมิลครั้งหนึ่งก่อนที่
ดัชมิลครั้งเดียวปะ
ตอนตั้งแต่มีนา
อืมแต่ว่าจังหวะเจอดัชมิลก็คือนอกจากในงานที่อยู่ไกลๆที่เราเรายืนตรงสื่อซึ่งค่อนข้างจะไกลพี่แอร์ตาสั้นไม่มองไม่ค่อยเห็นพี่ไบร์ทแล้วตอนที่มาส่งน้องขึ้นรถ
ไม่ อืม อ๋อพี่อ้อมเห็น
พี่อ้อมเห็นแต่พี่พี่ดันไปยืนอยู่ตรงพี่กาดซึ่งพี่กาดตัวสูงและใหญ่มาก
เห็น
<laughs> พี่แอร์ก็เลยไม่เห็นพี่กาดเซ็นทรัลเวิลด์ตัวใหญ่แล้วมาบังพอดีข้างหน้า
ทั้ง เออทั้งน้อง ไบรท์น้องวินตอนนั้นเรานะ
เออ ก็เจอทั้งหมดแหละ เอฟ โฟร์ แหละเนาะ
ใช่วันนี้เราก็เจอดิวนานี้ด้วยนะ
แล้วแต่เออวันนี้เจอน้องดิวน้องนานี้ด้วยแล้วก็
เฮ้ยแบบดูหล่อขึ้นเยอะเลย
น้องมิกก็หล่อขึ้นเยอะน้องมิกหล่อแบบผิดหูผิดตามากนะทุกคนถ้าใคร
เออ น้องมิกก็หล่อน้องมิกกลับกับคุณแม่คุณพ่อคุณแม่
ถ้าใครจะตามน้องมิกจะแบบจะไม่ผิดหวังว่าน้องมิกหล่อออร่าเริ่มมาแล้วอะตอนนี้หล่อมากแล้วอะอ่ะ
ขอล่ามา
พูดถึงเรื่องลูกก่อน
ตื่นเต้น
กลับมาที่พี่แบ๊กกับน้องวินวันนี้เป็นวันที่เราเฮ้ยเป็นวันดีๆ
วันที่หนึ่งธันวา
หนึ่งธันวา December
โอ๊ย ขนลุก
เฮ้ยเดือนนี้ดีจริงๆด้วยดี
เพราะเป็นเดือนของพี่ไบร์ทเดือนเป็นที่แบบเป็นวันเกิดพี่ไบร์ทด้วยแล้วก็เปิดเดือนหนึ่งธันวาก็แบบ
December รีวิวจังหวะเห็นก่อนอะ
ฮะ อ่ะ
พี่อ้อมรีวิวน้องวิน
ก็คือเราเห็นเห็นน้องวินก็คือเราจะแบบ เริ่มถอดใจกับพี่แอร์ว่าแอร์สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะห้าทุ่มแล้วนะเออแล้วพอสักพักหนึ่ง
<laughs> แล้วพี่ก็บอกว่าเราจะไม่ถอยจนกว่าพี่กาดจะกลับบ้าน
แล้วเราอ่ะก็เลยเห็นรถคันหนึ่งมาแล้วเราก็จำป้ายทะเบียนน้องได้ว่านี่เนี่ยรถน้องวินชัวร์รถคันนี้ชัวร์
เออ เออ อืม
แล้วก็รอรอรอแล้วรอแบบแล้วเขาก็ถอยไปที่หน้าลิฟต์เลยถอยรถไปที่หน้าลิฟต์เลยแล้วก็เหมือนกับน้องอ่ะพอทุกคนก็เริ่มตั้งกล้องตั้งกล้องปุ๊บเราคือเราตอนนั้นเราก็คืออัด
เออ อืม เออ อืม
ยังไงก็ได้ฉันจะต้องไม่พลาดแล้วแล้วฉันอ่ะไม่ได้ดูกล้องด้วยนะเธอถ้าเผื่อเห็นรูปอ่ะแล้ว
มือสั่นพี่อ้อมสั่นมาก
กล้องจะ
พี่อ้อมสั่นแบบเหมือนเจ้าเข้า
จะ จะขึ้นจะลงอ่ะอย่าว่ากันนะเพราะว่า
เออ มันมันมันเป็นจังหวะโอแบบ
เราอ่ะเอาจริงๆว่าตอนนั้นอ่ะเราอัดหน้าจอจริงแต่สายตาเรามองไปที่หน้าลิฟต์เพราะว่าเราอยากเห็นหน้าน้องวิน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออเราอยากเจอหน้าน้องวิน
ไม่ ไม่ว่าพี่อ้อมไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนพูดเองว่าคลิปไม่เป็นไรนะช่างมันเอาที่เราแบบสบายใจเราได้เห็นหน้าน้องดีกว่า
อืม อือฮะ ใช่เราขอเห็นหน้าน้องวินเราแต่เราตั้งกล้องไว้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคลิปจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าพอเห็นน้องน้องก็ฟึบนึงแล้วน้องก็ขึ้นรถทีแรกก็เห็นน้องแค่ไม่กี่วินั่นแหละแล้วน้องก็ขึ้นรถไปแต่น้องหันมาโบกมือให้แล้วสักพักหนึ่งน้อง
หัวฟูหมดเลย อืม ตอนที่รถออกไปแล้วแล้วกำลังเป็นจังหวะเลี้ยวกลับ
โอ้
กลับเลน
น้องอะไปยูเทิร์นแล้วก็กลับแล้วก็ไปอีกฝั่งนึงอะเธอเอ้ย
อืม อืม เธอเอ้ยก็ไง
น้ำตาไหล
พี่อ้อมร้องไห้
น้ำตาแทบไหล
พี่อ้อมพี่อ้อมน้ำตาคลอ
น้องวินอะหันมาแบบเห็นหน้าน้องวินคือน้องวินขึ้นรถปุ๊บอะก็จะเหมือนพี่แอพี่อ้อมคือพอขึ้นรถแล้วเราแบบขออนุญาตเถอะไม่ดราม่าเนาะก็คือเราอะก็แบบเออเปิดแมสนิดนึง
เออ น้องน่าจะปลดแมสเพื่อแบบว่าให้มันเออ
ปลดแมสเพราะว่าน้องนั่งข้างหลังอยู่แล้วอืมน้องก็หันน้องก็รถกระจกมาโบกมือให้แล้วน้อง
เดี๋ยวนะ ที่ทุกคนพูดเห็นอยู่นี่ที่พี่ถอดแมสพี่เพิ่งตรวจ swab ไปเมื่อวานเองนะก็ก็
ใช่ค่ะทางพี่อ้อมพี่แอร์ตรวจ swab แล้วอ่ะฮะ
ทางพี่อ้อมพี่แอร์ก็คือตรวจแล้วเผื่อเขาให้เข้างานเราจะได้เข้าไปเลยแบบสบายใจ แล้วอีกอย่างเราก็เข้าออฟฟิศเราก็เลย swab ไปแล้วอ่ะเราปลอดภัยอ่ะจ้ะ
ใช่ถูกต้องฮะ นั่นแหละแล้วพอจังหวะที่แบบน้องยูเทิร์นกลับมาที่แรกเราก็นึกว่าเฮ้ยน้องคงแบบไม่น่าเปิดกระจกมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ
แต่แบบเฮ้ยฝั่งเราอ่ะเรายืนอยู่บนชั้นหนึ่งมั้งของที่จอดรถแล้วก็เสร็จปุ๊บน้องวินเปิดกระกดกระจกรถลงมาสุดแล้วน้องวินอ่ะเห็นหน้าน้องวินแล้วก็น้องวินโบกมือให้
เออ แล้วเป็นไง
มาฝั่งเรา
เธอกรี๊ดไหม
เรา เฮ้ยน้องวินแค่ไม่กี่วินาทีก็ตามนะแล้วสักพักหนึ่งน้องก็สลับฝั่งไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งน้องน่ารักมาก
ความสุขเสี้ยววินาทีของเรา
คือแฟนคลับไปรอน้องเยอะมากถือว่าเยอะนะเยอะมาก
เยอะมาก เยอะมากห้าทุ่มแล้วยังอยู่กันขนาดนั้นคือเยอะมากเดี๋ยวลงให้ดู
แล้วก็ทุกคนแบบ แล้วน้องก็แบบ
เดี๋ยวลงให้ดู
ไปเปิดอีกฝั่งนึงเธอแบบโหคนกรี๊ดแบบคือแบบเราได้เห็นหน้าน้องแบบแบบนั้นคือน้องหล่อมากน้องขาวมากคือแบบ
อืม
ความรู้สึกคือกี่เดือนแล้ววะกี่เดือนแล้วอะที่เราไม่ได้เจอน้องเออแล้วแบบกี่เดือนแล้วเราไม่ได้มีบรรยากาศมาส่งน้องที่รถแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละ
ที่โลคอย อืม สูงยาวเขาดีเป็นยังไง สูงยาวเขาดี
น้องวินก็คือเมทาวินว่ะเธอเอ้ย
อืม
เออนั่นแหละเธอไปไปเธอ
ได้ได้เวลาของลูกฉันยัง
ได้ละ
พี่บายแม่ยินดีด้วยแม่สามารถขาย iPhone ได้หนึ่งเครื่องค่ะลูก <laughs> อ่ะของพี่ใช่ป่ะทุกคนก็คือแม่ก็คือแม่นะ เพื่อนงงเงจะกลับก็ดูออก แต่ทางเราก็ทู่ซีสู้ทู่ซีฉันอะบอกพี่อ้อมว่าในเมื่อกาดยังไม่กลับ
สู้
เราไม่กลับ แต่ตอนนั้นคือจังหวะทิ้งห่างไปนานมากเนาะทิ้งห่างไปเป็นชั่วโมงอะแบบไม่มีใครลงมาเลยมีแต่คนอื่นแล้วแล้วรถเงียบมาก
แล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาก็กรี๊ด
แต่เราอะคิดว่ารถน่าจะติด อืมแต่อีกฝั่งหนึ่งน้องๆคนอื่นที่เป็นศิลปินเขาก็กรี๊ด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 ตามภาษาเขาอะเนาะแต่เขาแต่เขาไม่ได้มาลงลิฟต์ตัวนั้นไงเขาขึ้นรถแล้วเขาก็ไปขึ้นรถแล้วก็ไป
จน ใช่ จนพวกเราพูดบอกว่ายังไงนะบอกว่าจะกลับก็กลับเถอะแต่กดกระจกให้แม่รู้หน่อยว่ากลับแล้วอย่างเงี้ย
เออใช่เราขอแค่นั้นจริงๆหรอกก็ยืนคุยกันกับน้องอีกคนนึงที่เพิ่งเพิ่งรู้จักนะสามสี่คนว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีวะให้น้องรู้ว่าไม่ต้องมาก็ได้ไม่ต้องเดินก็ได้ถ้ากลัวโควิดก็ไม่เป็นไรแต่ช่วยส่งสัญญาณให้แม่แม่รู้หน่อยว่ากลับบ้านได้แล้วครับผมกลับแล้วอะไรเงี้ย
เอ
แต่เราก็ยังรอไงความหวังความหวังมาก แล้วเราก็คือแกเข้าใจไหมการไปงานอีเวนต์แล้วเป็นแบบเนี้ยแล้วข่าวอ่ะมันจะเยอะมากเว้ยนกรู้เยอะมากแบบเดี๋ยวชั้นสองเดี๋ยวชั้นสามเดี๋ยวคนเจอน้องชั้นสี่เดี๋ยวน้องขึ้น
ใช่ วิ่งขึ้นวิ่งลงแต่เราไม่อยากวิ่งไงเราแบบ
เราไม่วิ่งเราปักหลักที่เดิมเรายืนกับที่มากแล้วเราก็คิด
ยืนเจอไม่เจอก็คือทำใจตกลงกันแล้วว่า
ใช่ เจอไม่เจอเราต้องอยู่กับที่
ตัดสินใจหนึ่งที่นะ
ที่เดียว
ที่เดียวเราก็ยอมรับมันให้ได้แล้วแค่นั้นพอ
เออ อืมเราจะไม่เสียใจกับการที่เราเลือกจุดยืนเนาะถูกปะ
อืม อืม
อ่ะเป็นพวกพวกมีจุดยืน <laughs> จริงๆไม่ใช่เราแก่แล้วแล้วเราก็กลัวโควิด
อ่ะจังหวัดนั้นน่ะ ระหว่างนั้นเดี๋ยวฉันต่อให้ว่าระหว่างที่พอพี่อีทอะส่งน้องวินขึ้นรถใช่ไหม
<laughs> อืม เออ
แล้วแม่ความหวังหมู่บ้านของเราเขาก็เคลียร์ทางเธอเอ้ยฉันเห็นอะ
แม่อีทสั่งเปิดเลนวะ <laughs> แล้วฉันก็โทรหาพี่อ้อมเพราะพี่แอร์ตัดสินใจลงไปรอพี่ไบค์ข้างเออ
แยกกันเราแยกกัน
แยกกันก็คือบอกว่ามันจะต้องได้หลายมุมเนาะคือถ้าเกิดสมมุติ ถ้าเกิดสมมุติคนนึงเห็นดีกว่าคนนึงไม่ดีกว่า fail ทั้งสองคนก็เลยอยู่ชั้นเดียวกันนั่นแหละแต่ยืนคนละมุมพี่อ้อมยืนมุมซ้ายสุดพี่ยืนขวาสุดแล้วพี่ก็ไปนั่งหัวจุ่มอยู่นะเป็นซ่องเล็กๆเท่านี้ช่องหัวซ่องช่องเล็กๆเท่านี้
เราสองคนก็ได้เห็น
เสร็จปุ๊บพอน้องวินไปปุ๊บจังหวะฉันโทรหาพี่อ้อมจากเลนจากเลน
เออ แม่อีเคลียร์ทาง
พี่อ้อมแม่อีทเคลียร์ทางให้พี่ไบร์ทว่ะแสดงว่าพี่ไบร์ทแน่นอนพี่ไบร์ทจะต้องตัดตรงไม่ไม่ต้องเลี้ยวแล้วออกเลย
ใช่
ฉันก็ตัดสินใจวิ่งลงข้างล่างจ้าไปยืนหน้าลิฟต์
ไม่ บอกพี่แอร์ว่าพี่แอร์รถยังไม่มาให้รีบลงไป
เออพี่อ้อมบอกว่าตัดสินใจเลยนะ
เออ
ถ้าจะลงให้ลงไปเลยตอนนี้แม่อีทยังไม่ขึ้นไปรับน้อง เพราะว่าจังหวะคือเขาต้องส่งได้ทีละคนเพราะคนมันเยอะมากจริงๆและขอขอบคุณอันนี้พี่พูดก่อนนะ การที่หนูลงไปตะเกียพี่เห็นปะพี่ผู้หญิงคนนึงน่าจะเป็นทีมงานแต่เราอะนึกว่าเขาเป็นแฟนคลับเว้ยด้วยความที่เราแบบว่าเห็นเขาตัวเล็กกว่าเรา
อืม
แล้วเขายืนข้างหน้า
อืม
พี่ก็ไม่รู้เนาะด้วยความอินี่ก็แบบดูคนไม่ออกก็เลยบอกว่าเป็นแฟนคลับหรือเปล่าคะยืนข้างหน้าหนูก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเพราะเราก็เห็นว่าพี่เขาแบบอายุมากกว่าเรา
อืม
แล้วเราก็คิดว่าน่าจะเป็นบรรดาแม่ๆที่มาตามน้อง
เออ
ก็หันไปคุยกับเขาว่าไม่เป็นไรนะคะ พี่ยืนข้างหน้าแอร์ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเขย่งได้
อืม
แล้วเขาก็หันมายิ้มสักพักเขาบอกว่าไม่ใช่ค่ะ ฉันก็เลยคิดว่าอ๋อเขาไม่ใช่ทีมงานว่ะ แล้วเขาก็ดึงเสื้อพี่บอกว่าเชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ นี่ ฉันได้โดนบอกให้ไปยืนข้างหน้าค่ะหน้าลิฟต์เลยจ้า <laughs> สวยแถวแรก <laughs> ด้วยความที่ว่าเออนี่ไงนี่ไงความดีความดีความดี อืมตอนแรกกะว่าเออจะจะแบ่งกับพี่เขาสักพักไม่ใช่จ้ะสักพักพี่เขาเอามีเสื้อหันหลังปุ๊บกูเห็นกับใครเสื้อกาดเลย <laughs> ก็เลยบอกเชิญด้านหน้าได้เลยจ้ะนี่พอเขาคงเห็นว่าเราเป็นเด็กมีมารยาทนี่ชมตัวเองเป็นห่นึ่งกลุ่มว่ะอืม
ใช เออเออสักสักพักหนึ่งปุ๊บ
วันนี้ก็เลยแบบว่า เห็นพี่ไบร์ทและพี่ไบร์ทหันมายิ้มด้วยจ้ะแล้วก็อย่างนี้ด้วยจ้าโบกไม้โบกมือ
อืมโบกมือเห็นวันนี้รู้สึกว่าเห็นพี่ไว้ ชัดนะเราเราเรายืนอยู่เรายืนอยู่ข้างบนด้วยจังหวะรถน้องรถน้องคันใหญ่ด้วยมั้งแล้วน้องอ่ะต้องยืนอ้อมต้องเดินอ้อมแต่ว่ารถของน้องวินอะคันเล็กแล้วก็แบบทุกคนอ่ะแบบ
ชัดมากหล่อมากหล่อมาก เดินอ้อมเดินอ้อม มุดเข้าได้เลยเออ
ทุกคนแบบไอ้นี่น้องไง
อืม
เออแบบเหมือนกับว่าทุกคนแบบ
น่ารักมากพี่ไบร์ทน่ารักมากแล้วเขา
อยากเห็นน้องใกล้ๆอ่ะก็
แล้ววาชีฉันขอเล่าความน่ารักของวาชีนะวาชีเปิดประตูสองฝั่งเลยจ้ะ
อืม อืม
ความเท่ของนางนะจ๊ะ เพราะนางรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวฝั่งนี้จะไม่เห็นฝั่งนี้จะไม่เห็น
แต่นาง
นางเปิดทั้งซ้ายทั้งขวา รูดประตูสุดจ้ะ ให้ทีมงานรูดประตูไว้ให้สุดจ้ะ เพื่อให้ทุกคนจะได้ถ่ายน้องในรถได้น่ารักมาก
แต่นางนั่งหน้า
แต่นางนั่งหน้าจ้ะ <laughs>
เดี๋ยวเปิดทำไม
นี่นะประตูเปิดสุดแต่ดังข้างหน้าจ้ะโอเคขอบใจนะลูก
หลอกเก่ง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 แต่นางนั่งหน้าจ้ะ
ไม่ได้ขึ้นกับกับน้องปะ
ไม่ไม่ไม่เออไม่ไม่
ไม่ใช่ไหมเออน่ารักน่าจะมีน่าจะมีคนขับแหละเออ
อืม
ก็คือวันนี้ก็จบด้วยความ happy และฟินอ่ะหลังจากนี้ทุกคนก็ดูคลิปได้เลยจ้ะอืมแปะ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 ให้เขาหน่อยเนาะ
happy ก็ ก็ขอขอบคุณ ขอขอบคุณขอขอบคุณที่เราได้เจอน้องวันนี้แล้วกัน
อืมขอขอบคุณ ไม่รู้ว่าด้วยอะไรแหละ
ขอขอบคุณน้องที่ให้เราได้เจอวันเนี้ย
เออใช่ขอบคุณไบวินเนาะแล้วก็ขอบคุณแม่อีทขอบคุณทีมงานขอบคุณพี่คนนั้นพี่ผู้หญิงคนนั้นซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้และขอบคุณความอดทนของเราสองคน
อืม ขอบคุณ ขอบคุณ ของสมาชิกทุกคนที่รอด้วยกันแล้วทุกคนก็แบบว่า เนาะ
เออขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักพี่แอร์กับพี่อ้อมด้วยนะแล้วก็มีแบบว่าทั้งแบบว่าเรียกหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะขอบคุณมากเลยที่เข้ามาทักกันเออ
ใช่ อืม ขอบคุณแบบบ้านเดียวกันอะไรเงี้ยมีความสุขด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออทุกวันนี้เราก็
อืม อืมยินดีที่ได้รู้จัก
happy happy ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเดือนก่อน
มีแรงใช้ชีวิตไปอีกแล้วอะ
ก่อนเที่ยงคืน
อืม
เออเป็นแบบ
โอ้ยวันที่หนึ่งถึงไม่ถูกหวยแต่นี่ยิ่งกว่าถูกหวยแล้วจ้า
ใช่ใช่ใช่
แปดสองสองแปดมาเป็นวันที่ยี่สิบแปดทำไมพี่อ้อมไงหลังอะ
ใช่ใช่
ไอโฟนอะเหรอ เล่นใหญ่ สะใจทุกคนหลังจากนี้อาจจะมีคลิปที่ได้ถ่ายด้วย iPhone นะจ๊ะ สะใจว่ะเลิศอืมไป happy ไหม
happy happy อยากบอกฝากบอกไว้ไบรท์วินหน่อยเหรอฝากบอกไบรท์วินว่า
ว่า
มีคน cap รูปอะตอนที่เขาไลฟ์กันน่ะ หนูยังมองกันอยู่เลยนะลูก
อุ๊ย ได้งานอีกแล้วว่ะโอ้ตายแล้วขอบคุณแกงทั้งวัน
<laughs> แต่นี่อยากฝากอยากฝากเอ้ยอยากฝากบอกไบร์ทวินจริงๆว่าเราเห็นแล้ววันเนี้ยว่า ถึงแม้ว่าน้องอ่ะที่แรกเราก็คิดว่าน้องจะกลับเร็วเอาจริงว่าน้องมาตั้งแต่บ่ายสามแต่กว่าน้องอ่ะจะกว่าจะได้กลับไปพักผ่อนจริงๆอ่ะเราก็น้องพักผ่อนกันเยอะๆอือหือเพราะว่าพอเห็น teaser วันนี้จากที่เขาแถลงข่าวอ่ะ
อ่า น้องเหนื่อยเนาะ อืมเหนื่อยจริงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
น้องหลายเรื่องเหมือนกัน
หลายเรื่องหลายเรื่องหลายเรื่อง
เออแบบมีมีหลายโปรแกรมเหมือนกันที่รอติดตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทำให้เรารู้เลยว่าช่วงที่ผ่านมาแบบว่า
น้องไม่ได้พักเลย
น้องยิ้มได้น้องก็เก่งแล้วจริงๆเป็นเรานี่คือร่างแหลกไปแล้วอะเอาจริงอืม
ใช่ถูกต้อง อือหือก็ ก็ happy
แล้วก็อยากถามด้วยว่าจากที่เข้ากองขนาดนี้งานขนาดนี้รูจมูกยังอยู่ดีไหมลูกน่าจะสวอปจนพรุนไปหมดแล้ว
เอาเวลาไหนไปทำไอติมลูก
เออเก่งเนาะ
แม่ถามหน่อย เอาเวลาไหนไปทำเสื้อไปขายเสื้อกันทั้งพี่ไบร์ทน้องวินด้วย
อ๋อแล้ววัน วันวันนี้มีครอบครัวพี่ไบค์กับน้องวินมาด้วยนะมัมก็มา
ใช่ อุ้ยวันนี้เห็นป้ากับม้า
ป้ากับมาก็มาซึ่งหนูหนูลงไปในทวิตเตอร์แล้วเออหนูลงไปในเห็นน้องมิกด้วยเห็นป้าเห็นป้ากับคุณแม่ด้วยแล้วก็เอออันนั้นบ้านน้องวินเนาะส่วนบ้านพี่ไบค์ก็เราไม่เห็นนะเราไม่เราไม่เห็นมัมเราไม่ได้เจอมัมเราอยู่ชั้น
ของน้องวินอ่ะฮะ เออ แต่ว่า อืม อืม น่าจะอยู่ในรถละมั้งมัมกับครอบครัวเนาะน่าจะอยู่กับน้องแต่แบบก็ happy happy กันทุกฝ่ายแล้วก็
ชั้นสี่ เออ อืม อืมโอเคถือว่าวันนี้ปิดวันด้วยดี
พักผ่อนกันนะทุกคนวันนี้ให้ยิ้มได้นะใช่
อย่าลืมติดตามผลงานของน้องนะ
อย่าลืมติดตามผลงานของน้องกันนะทุกคน
อืม เย้ อ๋อเผลอๆที่เราได้ไปอาจจะเป็นเพราะว่าทีมภาวนาก็ได้นะ <laughs> ทีม
ภาวนา มีคนกำลังให้กำลังใจเราเยอะ
ใช่ใช่ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ